โหดเนาะทั้งเธอนี่ยอย่างไปน,น้ำทางนี่คนมาบีบแกใช่กับมีบอมีบีบแกกิ๊กๆ,ๆ,ๆแลไวกัดกายไป,ไปกายไปเลยแหละแล้วออก็เขาถามแบบไปยังอ้าวไปหั่นไปนี่ไปหวัดไปแล้วออกายเลยมาเล<อ>ินขึ้นที่นี่นะแล้วต่ำบ้ามันนะต่ำแห้งแหลมหวย กรมหนาแล้วเขาอ้ายมูอะบ้านี่กรมหน้าย่างเลยย่างเลยเขาบวชเลยนั่นเื่อเซ่เขาปากก็มีขอบเซ่เขาปากเลยมีเอออ้ายมูไรบ้านไรเมืองเลยเขาเห็ดยังชาเห็ดมาบีบแก่ไทชะอ้างบขาเรียว่าเห็ดไัยเขาอ้างเขาอ้างเจ้าอ้างเขาเขาบ่มีแหรอเขาอ้างเขาบ่มีเลยคือเขาลรอเขาอ้างไม่แม่นบอกเขาจากมาทักทายเจ้าชื่อนะบอรักจีวารได้ไรนะเรากจีวารเยอะเฮาก็บบวจักเอาแล้วา ตั้มฮอร์เลยครับบุมีเห็นคราบบุมีบุคือหมู่เนาะคือไปสร้างชาสร้างพุทธมานี่ยได้เจ้าเห็ดแบบไหนย่างไปได้ยฉพบ่เงินอเงินมันบ่ได้ว่าเงินบ่ได้เลยบ่ได้เลยสร้างพุทธบ่ให้บ่ให้ว่าบ่ทันมีหนูลาบบุ๋มีหลีหนึ่มา้ยอยถามลาวละอันเถอะคน สมนำกาาน้องเลยเอาเลรเอาอยู eh ่เสปตสสลดอยู no. ่มีแต่ต๊กเป่าโบแมนเพิ่นวางขายด้อนะพี่น no. ้องเพิ่นกินละโสะสะสมขวดมีตู้พังอีกมานีุกกุบลุกเดี๋ยนีุ้กบลุกันมอันมอเอาลี่เดจะคุยกันมันนี่อลุกลุกลุกคุยกันก่น บวชะคุยก็ไผ่บ่มาเนี่ยังปากบวได้พี่น้นอง,เ,เ,องเ,เอาลูกมาวัานนี้ลูก,ลกมทา,ามาลูก,มา,กมาคุยกันกันมาคุยกันกนได้แบบคือสภาพคือไคือว่ามีตู้พังเลซื้อบอยาพ่อได้บว่ของยาพอ่อมเป็นไม้พังออ้เจ้าสบายดีกนท่านมอสบายดีอยท้เจ้าอืมมบ่บ่ปุ๊บเรียกลูปอะไร ในงานคันได้นอนเหรอไม่ยอมลูกบ่อเด็ดเลยลูกนอนแล้วนาต่อสร้างว้าวได้ในงานบ่อมันี่งานเดียวลูกบ่ได้เงินครับบ่ได้เงินช้ำไปซักช่างพุดบ่บ่ได้เงินครับซักจะเข็มมันนะเข็มเดียวช่างพุดิ่นให้ติดนี่เจ้าบ่ติดเลยท่ายอ่ะนะสี่สิบสี่สิบพันกีบนี้พันกีบบ่ให้เงินช้ำแล้วบ่ได้มีให้ื่อผาดามแล้ววานใน เราไปเห็นงานนแล้วบ่เรายังบ่มีเงินบ่บ่มีเงินได้ยังบ่มีเงินบ่ยังบ่มีเงินแล้วเราบอกอะไรเราเขาไล่คนมาเจ้าใช้ยาดียังเงเพื่อนน่ะยาวิตามินยามิเตอร์มินไปไปแล้วยางไปผู้ริบลาบส่งกินข้าวกินน้ำเราบ่เลยกินแล้ว กินอยู่ใสคือบริเห็นติเล้อยู่วัดบ่มามาล้มานอนบ่นอนไปชักจอยางมาแล้วนอนโหดอะไรเนาะโมแลมดัวแล้วโมแลไปได้ทันหมอเล่าให้ังเกว่โมละหมัวเยคอเรื่องไรยังหันแทะโมและมดัวจากเ่อเล หมแล้ว่มทั่วเรื่องไหนเราให้กันพังในกวนทำเั่ในได้ใหแ่เลยต่ำอีกแล้วต่ำอีกละม็นไผเห็ดให้ต่ำแทนนมอสร้างพูดว่า,า,าวเปินเห็ดให้เจ้าต่ำอีกแล้วสิจักกันบ่มีเงินยังติดหนีเนาะ ติดนี้ทำหนี่ก็ติดนี่ผมมีอยู่แล้วเน้องติดนี้ตายบานเคลมนี้เขาลงตามหลังหมดไปนิดนี่เขาถ่ายไปแล้วเดี๋ยวเขายังไม่ลงตอนหมดเรียบร้อยลรอเขาจะลงร้อนย้อยยอยู่ไปกับหมอนตี๋มันดังไหมหุ่นใจน้ำทาน์มหมอแห้งแค่บาทนะ จะพังก <t od il |ms|> ันคืนบ่เพลงนะบ่นจะพังไหมไปส่งคนคนป้านละไรบ้านเพไ่คนจะให้พังตามบ่จะมาพังเพลงหรือพังเทศพังเพลงบ่บ่พังมันตื้มมันพังเพลงแล้วตื้มตื้มมีตื้มแบบไหนมันน้อยใจเพลงให้น้อยใจเอาแล้วว่าเลยรพังเพลงแล้วให้น้อยใจได้โมเมนต์ได้สิมีชีวิตชีวาขึ้นน้อยจไปชักช่างพูดจีดี เข็มบักยนงาๆอืมรักว่าเง็นอย่างไรกันน้อยใจหมู่บ่ให้เงินนี่างเดียวรักว่เงินสำนักเขาบอกเป็นคนบ่มีแบบจักบ่ได้เงินชำเล็กตั้งเงนตั้งเห็ดไช้บ่เห็ดไช้ตั้งเห็ดไช่ละมาล้ำจุเจอได้หัวเขื่อนมีอะไรหน่ำไปเลยย้ายไปย่างไปซักเลยย่างไปย่างไปแล้วค่อยไปเห็นพอดีชื่อนั่นเนาะ เน้อซใช่ยาเราบริาเงินซ้ำบริการมีเงินแบบใจไี่นั่นหรอไปทางนั้นแม่นผ่านเฮือนหนาเฮือนเมียเจ้าวะจำเป็นจำเป็นผ่านกว่าเนีืยเอาเราพาเพื่อนเาไปให้ผู้เช้านะเช้าหารักโหดแนเนาะ โหดอะไรจำเป็นท่านเพิ่นก็เห็นเจ้าอยู่บ่ฮะบ่ผมบ่อยู่เมียเจ้าไหนไ่อยู่บ่เลียวเบิ่งหน้าโมเบ่ยวมเลียวโมเลียวเบิ่งเจ้าบ่เลียวเบิ่งหน้าภัยอีกโมเลียวเบิ่งหน้าภัยลอกอายมือยิงอายเรื่องไหนลอกอายอายมือสักยามหมูห้เงินนี่อายมืด นักยาก็บาไปเวบบนอายหกโมงเองจะก้มหนาาจะเยหนาสงใช่ไหมนี่ะท่านนอเองมานำมานำมเินแล้วผัดบดหงินหยนเอาเสียมาใช้ซื้อยู่ซื้อกินนยานดียากเบ้้มน่บมงบอห้เนะอยาเรเล็กท่านนออย่าแบบนไปโมไปเฮงบมมีงานแล้วเพนนัดอยู่บ่วที่หอใดนะ ต้องโมจ้าเอาได้เอาจะค้นตีนหนีเจ้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เนาะจืดได้ปะเออบางสีหาคนนอยนี้นบบเป็นเจ้าหนีตัวนีเนาะอู้ <laughs> อทัาหมอยิ้มมาเนี่ยเห็นมองคนก็นจะมาแล้วสะขาดเาเ,าาเจ้ามาเนี่ยเป็นยังมาลินขงเจ้าปะเม็นบ่โพ่ก็จะมาเป็นจะมาน้ำเนาะโมมาจะมาลินน้ำสระขาดียเจ้ามาเนี่ย ก็่าบมีบ้างมีนี่เันมากมาเ็นบืงเบอากางอากาศจากมาได้จะขาดเธอยเจ้ามานี่ปบิงทาอากาศนั่นะจากมาไลยมาลินเจ้าอันนี้ากมาลิ่นั้นจะขาดเสีเจ้ามาหี ies, ่อยเป็นอะไรสาเหตุเขาเชื่อว่าถ้าเจ้ามาเนี่ยชื่อ่าะมาช่วยค่อยในนี้ละครับตามบ้บ้านนี่เป็นนี้ไปเบิ่งางอาการเนี่ยนะเรื่อ่าถ้ยเจ้านชีวิตป้าบที่นั่นจบ้านก็จะมาลิมาลงมาให้กำลังใจเนี่ยนะเน่ ก็สีจากมาให้กลังใจกันโอเคได้เนาะจากมา่เนาะสองสามคนแล้วจากมานี่จะเชามานี่ยมาดมาถามมาให้กำลังใจรื่องมาใกล้ๆเป็นยังหมดจ้าเนาะมากัมาหมูมาเนาะมาได้ห้ามเขาบ่บอไม่ได้หามบอมามามาบุกเกียร์เขาแลยกัมา แน่นนไปงานดองยาเห็ดแห่งการแว่เขาป้าอีกเนาะหลอกมาเลยคนเลยหลกมาสองสามคนเลยหยอกมาเศาเลยมามาลินเขามาเว้าวันไหนนะน้าเราเขาว่าเป็นอะไรอยู่ว่าได้เลยนะอยู่ไปวันนี้แล้วบางคนว่าต้องวอกตั้งใจเด้อทตอนเห็นบ่บอปะปุอนได้ผ่าไม้ย่อนเท้าไทยเพิ่นเห็นละเพิ่นอีดูได้เหรอเนาะไปเอาให้ท่านมองโอ้บกันหลัง เป็นเบิ่งในคลิปมีบอกว่ถามบอมีนะถวยอย่างกับมีเนเบิ่งในคลิปบอยยานเยอะเนาะเป็นเห็นผ้าเริ่มมีตาแล้วนี่ยเนี้เงา้อริี้ยเง้ยองี้ยเนี้ยเงี้ยี้ยเงี่ยเงี้ยเงี้ยงีเงีอยเงี้ยยง แคล้วแคล้วแคล้วไปแรกจะงออยู่ค้างไปถอดเลยถอดแคล้วถอดแล้วมาผ่าวันขาดขาพดีเจ็บถอดจนค้างชอดเลยจนค้างชอดเพรามันก็ดี่นะเอาแล้วคือเป็นอย่านั้นผ่าวันแรกมันห่าวันขาดอือต่อการแค่เหมอว่าสิได้เงินกับแม่นเนาะบแม่นวันนี้เหรอ โทรศัพท์กับบมีบะมีรถกับบมีบะมีบะมีอย่างนี้นะเป็นทานมอแท้ๆเนาะเตะกี้มีอยู่ตะกี้โน่ตะกี้มีนะตะกี้มีขายสูรุกสูรนี้ขายเสร็จเสร็จเนี่ยคุณโบแล้วมาเป็นเนียเป็นทิมทางเอาได้เบาอุดิ้ยตัดสินใจยาคือยาอันไหน ยาก็มีไงยาข้างน้ำบันไงยาใช่หมดเขาคืนเหมหมอนบนคืนแต่ให้ระวังยาขึ้นได้ค oh. ร so no? like ั้งแล้วเสื้อกับโบมิลายตัวมีน้อยเดียวนี่บอกขึ้นองคเสื้อขาดนะตอนนี้แหละโอ้ยมีเสือไหมน้ำมูลเนาะมีอย่างนะอยู่คดียวแล้วยังอยู่คดีกูมีอย่างมีอย่างก็อืกระโพดกับเหลือทานหมอนบอลริแฮนแมน เชื่อกัดตัวเดียวนี่ขาดช้ำขาดช้ำอะไรชักยามูกับมวยเงินมวยเงินมันเป็นมันเป็นมูเฮ็ดชายได้นะท่านเฮ็ดชายพวกน่ะเฮ็ดชายอย่างเฮ็ดชายอะไแบบนั้นโอ้ยอย่าคิดนนะนั่นได้ท่านหมอ้เพิ่นกับบุ๋มีเจ้าก็ได้เนาะเบาดิเพิ่นอาจสีบุ๋มีแต่ว่าท่านหมอเพคือว่าเพิ่นเฮ็ดชายแม่นว่าท่านหมอเห็นไต้องให้เงินต้องต้องมีเงินชำนาญนะขายข้าวชอบก็เลือกเป็นแบบขาว น้อยใจเดี๋นี้น้อยใจว่าเจ้าสอบเรื่องเห็นบ่างมาฮะผู้ม่ชักยามมือนั่นดี่มิดเลยมีเลยมีเลยบัมาเลยตั้งเขาสิบวอย่างไรเออเดี๋ยวมิเลยบัวเห็นมาเลยนี่คอยถ่ายอยู่างสม่อยู่บัวมาเลยบัวผู้นั้นกันไรบัวมาเลยบัวมาเลยได้บ่บ่เลยตั้งสิบวเอาให้กันไปชื่อนี้อองบให้เอาเขาสอบเรื่องกเรือเน้ยเห็นเฮาบัวมีอำนาจอะไรแห่งเต็กเนาะ ครมีอืมเาบ่มีอำนาจวม่ีสีครึ่งพาประเคร่งพาใส่ไหนแล้วเห็ดอย่างกับพอได้ทำอย่างกับพ่อมีหมดกูื้ออาบินเข้าอ๋อท่าน่าินมิินิินต่ำได้กกินนะหัยังจุ่นอ้อยมดิอ้ามีคนมาเนเลยจุออยขนาดจุน้อยยังเยอะเยอย Vào wow, lì vào đây này, ừ. thằng hùa thì dọn dây cho một cái này. Má bận hùa, hùa nhá. <laughs> thằng nó bị tạo chùa nó. <laughs> Sùa tớp chùa ừ. nó Hùa không? Thằng mò bà này. gì thế này? Không. Thế mà ảnh bà nó มืองสองสามเธอได้เรามาเรามาให้ยังชาเหมาลินเรามาลินม่ใชเนาะแต่ว okay. ่าต <okay um ั้งถือมาลินใช่นมอาเมื่อวานเรายาแล้วาเ่ายิ้มเจ้าบุกี่นี่กลายไปนี่คาบนหัวนแหลไปขาวมาหัวยงหัวใจกันใช้เนาะอย่างน้อยเขากมีเงชื่อขนมเนี่อท่านหมอบริมีเนค่ยเออเออหน่าจาไทยไ่ได้นะ เสื้อกับเสื้อนอนขาดนี่บอปูซองเสื้อให้ยังนอนผู้เดียวจังน้อยจีให้ท่านมอเราไปหรือมีคนมานอนน้ำกับเรเอ้านอนผู้เดียวนอนผู้เดียวคิงมาชนิดนะเสี้อกับจะนอนนี่เดี๋ยวกับนอนตอนมีผู้สามานอนน้ำเนาะอ่าหมดแล้วนะครับตอนผมมีอย่างเขาใชมาใกล้เขาคึ่งอะไรก็ผมมาคว้าใชอะไรก็ได้เพราะผมเป๊ะบวกอะไรอยู่ใจ เอออย่าตัวน้อยยังมันยิ่มใช่แเลยแม่งนี่กระเซ็นตัวน้อยเลยเน่ยนี่หัวเลาะบ่ะไรนะจุดะสงค์แล้วบุหูแล้วเนาะบุหูแล้วบุหูภาพการเนยเป็นอะไรบุหูต้องไปหน่อยนะการกันเมื่อยขึ้นเมื่อยอ่านเลยเมื่อยเมื่อยขึ้นเมื่อยอ่าน เมื่อยเครียดเ่ะเครียดไผ่เมื่อยเครียดเมื่อยหย่งล่ะเครียดเรื่องใดท่านหมอเล่าให้พังแจ้งดูเครียดหลายอันหลายอย่างเครียดตัวเองไงเครียดเอาจนเหาบผกเป็นคนบ่มีเครียดตัวเองเกิดเรื่องนี้มันก็ต่ำแล้วกรำอะไเอาเป็นคนบ่มนี้ผู้เดียวเครียดตัวเองเครียดแห้งงอความบ่มีรถ

เกืบท่านมอเกือท่านมอขาดทุกคู่นเลยบอคู่นั้นก็ขาดอีกขาดอีกเกือบขาดได้หนึ่งหมวัดส,สภาพมีวัดส,สภาพเหรอ,อ,อการอยู่ไปเริ่มตำอีกแล้วว่าเนี่ยค่นเ่าเพื่อนทุนยากมามอนาะมันมันขึ้นมันมาเป็นเวลายามเลย มาเป็นโงนเป็นโงนอมามันนั่นพูดยักห่างแน่ห่างแน่อยนั่นเมื่อนั้นก็เห็นในคลิปว่าจ้อยอยู่ว่าเป็นโงนเป็นโงนมาอีกแม่หเออแม่นเหรอเวลามันมามันต่ำตึบเลยปะเวลามันมาเนี่ยมันมันขึ้นโลดมันหัวจักโลดขึ้นโลดขึ้นรถขึ้นรถอ๋อจนแห้งมันอยู่ในโลกแล้ว น้ำข้นมามันมาแหงมูเห็ดอยนะเห็ดใชกันไ้ีขนาดว่าเขาไห้เงินเขาว่าให้เงินแล้วมาบอกให้กันโฮมเอานีนใช้โฮมเอรอใช้โฮมเจ้าหอยว่าเนี่ยอันผู้เพิ่อน้ำไปชันยาแล้วอว่าอย่ากไดตัว้จ้าแล้วมาบอกให้เจ้าโฮมหมมอเอาที่ใช้โฮมเด้หมอูมี่วันก็บหอยพนีก็บหอย เป็นม่เาเป็นคอยเขาเีหรือว่าเป็นว้าใไซบอสว้าไซเป็นมครขาเป็นคอยเขาเียยาแยากยาให้ชื่อบอสเออคนไข้ซื้อเรื่องนซื้น้อยไปนค่หนมุ่ั่อยากว้าวไซเนาะการหมอมีแต่ผู้ให้กำลังใจแแล้วจบอสขึ้นแบบนั้นก็ได้ทานหมอใครก็ทุกขึ้นกัน จะเหตุเพิ่นบม่ไห้เพิ่นกระบุมีก็เป็นไปได้เพิ่นก็ได้ว่าคอยระเบิ้งในคลิปอยูงตัดเยินใจกันเนาะอะไรกันตัดเยินใจกันอย่างเข่าเพิ่นกระบอลายนะมาเพิ่นกระบุขายโม่ไห้ก้าวโม่ไห้ยาวโหตื่นทางว่าวเนี่ย นับนับนับทานมอในแต่ละมื้อละเว้นนี่เจ้าใช้ชีวิตอยู่ใช่คือบุคคลนี่แหละคือบุคคลเห็นมาเหลือกรี่บ้างือกะรี่ไใส่ไรเห่ือไรเแล้วกะรี่นะแจนี่อือรี่ฮั่ยันคนเห็นเอาแล้วยานคนมาได้อรอครับยันคนฉานนู้ด้ับยานไยานไรสั่งว่าวทาบ้าน น,นี่ต้องเชื่อเขาคืดผมข่าขมาน้ำนี่เขาผมมันคืดยั้งอ่าครับช่วงที่ซื้อของเข่ามาน้ำเขาบอคุคคล่น,นะขันเข่ามาน้ำแล้วนะตอนเข่ามาน้ำเขาหวังว่าเขาไปอาจจะได้เงินมาซื้อมาปีเป็นนัวเมืนมอบอกพอเขาห่อยแล้วดิต่ำเลยบอกเขาห่ห้แล้วก็ก็ต่ำคือกันเข,นข,ขหาห่ห้โอ้ผมห่ <c oughs> อหยเปินเาขาก็ถือว่าเขาผมมีเกตหย่งนี้มั้งมาน้ำเขาไปแล้วบาห่อยเงินกถือว่าเขาผมมีเกตยังทำหน่อลุงโคเนาะก็ซื้อว่ามู่นี่แม่ว่า รึ้รวมเขาถิมไปเลยนะแบบพิมนะแต่ต้องเป็นยาอะเนี่ยไอ้น้องกับมารีดน้ำยืนอืมน่ก็มาอย่านี่มาต่ำ่มดาตำบ่มต่ำเนาะโอ้ล้าบอกผู้หญ่ก็ติต่ำหัวหัวั่หนหัวเัวหหมวหกวหัวับหัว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 วัวัวหัวหัวนัวหัวอัวหัวหวหัวัวหัอหหััวหัวััั หลังจากอันนี้จะไปใช้ต่อนี่อยู่นนี่โอ้แล้วผู้ป่วยแล้วเนอะนอนพักผ่อนเนาะนอนพักผ่อนกันชั่งบากว่าใช้เด้อคอยจบคลิปนี้คอยจะไปหากินข้าวคอยชื่อเอลิซิมะฝ่ายอีกเจ้าพยายามอย่านอนกลางเว้นกลางคืนมันจัะรับไงกิมหนีวัชจะพาไปปุ๊บมันจะลุดกินนอนแล้วกลางเว้นก็นอนนะไหมนั่นแล้วกลางคืนมันจะมาจากรับนะกลางคืนอ่ะสองสามชั่วโมงรับประตินรับประเตินอืม อือือว่าตัวเพราะว่ามันพี่นอ้องเพิ่นมาหล่นน้ำเน,ะนาะเอาเจ้าหน่อยก็ไปแล้วเนาะแม่ไปแล้วเปิดเพลงพอนี่เลยไปหน่งเปิดเพลงละพอพอนโอ้พอนไหวแล้วพอนไม่ได้สถานการณ์นีน่แต่ยัง,งไม่ได้ออเอาเมียพอนได้อยู่วะได้แต่เจ้าโน่แล้วเพิ่นแล้วเพื่อนมันป้าแต่ข้าเพื่อนไม่ได้หนีเนาะแต่ข้านี่ยมาแล้วโอ้ยอนหมดเผื่อควัน้าเสีอแดงบ่ อน้องเจ้าว่ามาเร่นน้ำนี่ชื่อเรียนไหนปุณิซุน่าสุน่าเราดูร้ายหายนี่นั้นเราพาไปหอดนั่นปุาะไปบึงคุมบุตรทิตทอนเนาะกล้าเข่าบอกกล้าเข่าอันปลาทางผีกระชากกล้าเข่าบอกเมื่อไนที่พาอันชวนอันไปบึงคุมบุตรทิตทอนย่าบอกอาไปย่านเรื่องไหนน่ะ ย่านบ่ก้ายนผีนะบย่านี่บก้ายนคนบ่ย่านคนจะหน่อยมือว่าไปหาลักหมื่อไรอย่างมาขายเนาะย่านย่านลายอัานลายยางย่านฮอดคดย่านคนขเห็นเขากินย่านเด้่ยโมมีอำนาจกว่าเฮาอะไรในย่านบ้านมีอำนาจเนี่ยโเฮาบ่มีอย่างมีอย่างล็ร้องแบนแบนไปเลยก็นี่เนาะบ่กมาปัญถามเวลา เจ้าย่างไปคนขี่รถกายมามีบอสตังเถอบางคนมาห้วยรถระบีบแกใช่ไหมใช่มีมีแล้วามูซสึกตีเขาก็ก้มหนาไปเลยแล้วต่้มบอต่ําเขาก็ก้มหนาลยเขาขี่ไกยเขาขี่ไกยเขาเขาเอิ้นแบบว่าขึ้นรถเนาะมีมาเขาก็พพิกรบีบแกเบิ้ลเบิ้ลไปเขาเขาไปเขาก็ต่ําห่อนไครับก้มหนาไปเลยแล้วเวลหน้าใช่มูเข่ได้นะเขาเป็นคนมี นนท่านหมอจังไดกระป็นกำลังใจเรื่อยๆก่อนมาแวะเล่นน้ำอีกกินโอชิ้นี่แหละแล้วั็อีกเอาโอยชิมาฝากอีกกินโอยชินี่ปืนสองขวดได้บ่หนิได้สองสามขวดก็ได้กินหลายลีนุกิน<ม>นะเอา้าสบายดี<ม>บ่ะเนี่ยท่าหมอสบายดีอยู่ดีมีแฮ่เราขอให้มีคนซื้อรถจักรให้ท่านหมอเนาะมี่ตนท่านหมอพอได้มีตีนมีมือพอได้ได้ผู้สาวช้อนน้ำ อันนี้มีแต่เด้งน้อยมาบีบแกใช่และต่ำเราเนาะโอเคพี่น้อง